จากเฟซบุ๊กคุณเอกกำกรโพแดง แอดมินเพจ คนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้โพสต์เกี่ยวกับวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา ได้มอบหมายให้นายสมศักดิ์อนุราชเสนา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 10 เชิญแจกันดอกไม้สด ถวายพระครูอนุกูล วีราภรณ์ สมศักดิ์มหาวีโร เจ้าอาวาสวัดคฤหบดี พระอารามหลวง พร้อมทั้งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพระอาราม ดิฉันได้นำภาพมาให้เพื่อนๆ FC ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ กราบอนุโมทนาบุญ สาธุ สาธุ สาธุ